สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพิชญา Jah_Theera โชคศิริพัฒน์ กลุ่มสาระศิลปะ รายวิชาดนตรี กับการเรียนรู้ในวันนี้ เรื่องการร้องเพลงด้นสดและการสร้างสรรค์รูปแบบจังหวะและทำนองด้วยเครื่องดนตรีค่ะ สาระการเรียนรู้ การร้องเพลงประกอบดนตรี มาตรฐานและตัวชี้วัด ส 2.1 ป.6/4 ใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบการร้องเพลงด้นสดที่มีจังหวะและทำนองง่ายๆ จากสัปดาห์ก่อนนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของหลักการร้องเพลงค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นการขับร้องเพลงนะคะ ประเภทของการขับร้องแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็จะมีการขับร้องอิสระ การขับร้องเพลงประกอบดนตรี ซึ่งแบ่งออกเป็นด้วยกัน 3 ลักษณะนะคะ 1. การร้องรับหรือร้องส่ง 2. การร้องสอด 3. การร้องพร้อมกับดนตรีนะคะ 3. การขับร้องประกอบการแสดง 4. การขับร้องหมู่นะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เราเรียนไปก็คือเรื่องของการขับร้องเพลงไทยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของท่าทางการร้องเพลง ลักษณะการนั่ง ลักษณะการยืนนะคะ 2. หลักการขับร้องเพลงไทย ซึ่งเราได้ฝึกปฏิบัติการขับร้องเพลงลาวดวงเดือนไปนะคะ จากตัวอย่างคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ใส่ไว้ให้นักเรียนได้ชมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการด้นสดค่ะ การด้นสดคือการขับร้องที่เป็นการคิดคำร้อง แล้วก็การบรรเลงดนตรีใหม่ในทันที ซึ่งผู้ขับร้องจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการขับร้องนะคะ การด้นสดจะมีพ่อเพลงและแม่เพลงนะคะ เป็นต้นเสียง ร้องโต้ตอบสลับส่งกันไปมา และมีลูกคู่ร้องรับนะคะ บางครั้งมีการนำดนตรีเข้ามาประกอบนะคะ เพื่อสร้างความสนุกสนาน เช่น ฉิ่ง รำมะนา กองแขกนะคะ บทเพลงด้นสด บทเพลงที่ใช้ในการด้นสดจะเป็นเพลงพื้นบ้าน เช่น เพลงเต้นกำลำเคียว เพลงเกี่ยวข้าว เพลงฉ่อย เพลงลำตัด เพลงเหย่ย หรือที่เรียกกันว่าเพลงพาดผ้านะคะ จะนิยมแสดงหรือนิยมเล่นกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพลงอีแซว เพลงเรือ และเพลงพื้นบ้านภาคต่างๆของไทยค่ะ ลักษณะการด้นสดนะคะ ใช้เนื้อร้องแบบคำกลอนเป็นกลอนสดนะคะ หรือที่เรียกว่ากลอนชาวบ้าน มีสัมผัสระหว่างวรรค สัมผัสระหว่างบาท มีการซ้ำวรรคสุดท้ายนะคะ เพื่อให้ผู้ร้องคนต่อไปได้มีเวลาคิดเนื้อร้อง มีลูกคู่ร้องรับ ผู้ที่ทำหน้าที่ร้องรับ ร้องซ้ำจากพ่อเพลงและแม่เพลงค่ะ ก่อนจบประโยคสุดท้ายเลยนะคะ ต้องมีคติสอนใจค่ะ นั่นคือลักษณะของการด้นสดนั่นเองนะคะ คุณครูมีตัวอย่างการสาธิตการแสดงเพลงเกี่ยวข้าวมาให้นักเรียนได้ชมจากคลิปวิดีโอต่อจากนี้นะคะ นักเรียนเชิญชมได้เลยค่ะ
เอิงเอยเอิงเอยมาคืนเพลงร้องเพลงพื้นบ้านไทยเอิงเอยเอิงเอยมาคืนเพลงร้องเพลงพื้นบ้านไทยไทยโฟกซองไทยโฟกซองมีหลายทำนอง
Sing a song ไทยสไต
เอ๊
ล์
Ladies and gentlemen ไม่ชอบออกแบบ อาเซียนไงอะไรอย่างนี้ นะเดี๋ยวเราจะเป็นการสาธิตเพลงเกี่ยวข้าว ตะวันก็บ่าย ลงชาย ดง เสียงไอ้ของมันร้องลง เสียเมื่อในดง เออ ยดอนเอยเสียงไอ้ของมันร้องล
แล้วจับเวลาจับ
ง
ยกขึ้น
เสียงไอ้ของมันร้องลง
จับนี้ เหมือน เรียนท่าแบบเกี่ยวข้าวอ่ะ
เสียเมื่อในดอน เอย ดอนเอย
เอิงเอิงเอิงละจะเอิงเอ้ย
เฮ เอาเฮ
เอาถ้อยคำละรำไขมาว่ากันในก็ละลอนโล
เฮ เอาเฮ
เพลงเต้นตามเธอเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเต้นตามเพลงเกี่ยวข้าวโบราณเรามีนานนม
เฮ เอาเฮ เอาเฮ
ว่าถิ่นภาคกลางคือนาเกี่ยวถิ่นภาคกลางคือนาเกี่ยวก็รวงเรียวน้องไรลม
เฮ เอาเฮ
ทองทุกก็สีทองว่าทองทุกก็สีทองนี่เดือน12แล้วก็สุขสม
ใช่เฮ เอาเฮ
ว่าเดือน12ก็สุขสมชาวนาสดชื่นรื่นรมเกี่ยวสมใจเออ
เฮ เอาโฮงเอ้ยใจเอ้ยชาวนาสดชื่นรื่นลมชาวนาสดชื่นรื่นลมจีบเกี่ยวสมใจเออโฮงเอ้ยใจเอ้ยเอารื่นลมเอารื่นลมเกี่ยวสมใจเอ้ย อุ้ มาแล้วเว้ย
ตัวใหญ่เรียก
โอ้โห เอาเฮ
ถ้อยคำมาร่ำสนองฉันขอน้องก่อนแลก
จ้า มาแปลกเว้ย
เข้าใจคำว่ากลอนแรกไหมลูก คือถ้าลงท้ายสระอีเรียกกลอนลี ถ้าลงสระอวยกลอนรวยเอาลอลิงไปใส่ใช่ไหมถ้าเป็นกลอนแรกก็คือว่าคำสุดท้ายเนี่ยมันจะลงสระแอกหมด
มาร่วมวงลงแขกมาร่วมวงลงแขกน้ำแรงแลกน้ำใจ
เวลาจะจบเพลงเห็นไหมไอ้บทสุดท้ายสำคัญ คือเราร้องอะไรสนุกก็ได้แต่พอตอนจบอ่ะต้องแบบว่ามีคติ ใส่คติเข้าไป เออใช่
เอิงเอิงเอิงเชิงเอิงละเชิงเอ้ย ว่าเพลงเกี่ยวข้าวเก่าก่อนว่าเพลงเกี่ยวข้าวเก่าแก่ร้องกันสองแง่สองงาม ว่าของเก่าๆของเราไม่เห็นของเก่าๆละของเราไม่เห็นไม่มีใครเล่นละไม่มีใครรำ บอกว่าไม่มีใครรำบอกว่าอะไรต่อ ไม่ใช่กำลังถามครูครูบอกว่า
กระซิบเหรอ
เขาซีบอกนี่
กูมันนั่งบ่าซ้ายบ่าขวา
ใช่โอ้โหนี่ครูศักดิ์สิทธิ์มากไม่มีใครเต้นไม่มีใครรำเฮ้เอา มีแต่ทะเลาะเบาะแวงและจะฆ่าจะแกงกันวันยังข้ามเฮ้ เอาเฮ้ เลยปล่อยปละวัฒนธรรมมันแสนจะช้ำใจเอ่ยโอ้ ใจเอ่ยเลยปล่อยปละวัฒนธรรมเลยปล่อยปละวัฒนธรรมมันแสนจะช้ำใจเออโอ้เอ้ยใจ วัฒนธรรมวัฒนธรรมมันแสนจะช้ำใจ บทของพ่อมังกรบุญเสริมนึกออกสาธุครู ครับอันนี้ก็เป็นการสาธิตเล็กๆน้อยๆครับ
ตบมือตบมือ สนุกไหมลูก
สนุกครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกเมื่อกี้เห็นเทคนิคการเล่นไหมลูกต้องทำอะไรบ้างไหน สรุปสิ
คือการถือและการจับ
ต้องจับท่าทางวางเท้าวางมือนะลีลาท่ารำเนาะหน้าตาต้องเป็นไง
เท้า ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
เพราะว่าเป็นเพลงสนุกสนานใช่ไหม
ครับ
เล่นกันให้สนุกเนาะร้องสุดคำรำสุดแขนก็คือว่าเล่นให้มันแบบเต็มที่เลยคำว่าเต็มที่เต็มที่แล้วก็เต็มใจลูกให้มันประทับใจคนที่สุดนะคะแล้วก็ต้องมีตลกใช่ไหม
ครับ ครับแม่
สนุกไหมเมื่อกี้ตลกอ่ะ
หนูสนุก
เขาทำยังไงอ่ะเขาทำไงอ่ะตลกเมื่อกี้นะ
เขาก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยเขาก็เอามาพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้
ฉลาดเนาะเขาลืมเนื้อแต่เขากลายเป็นมุกตลกไปเลย
ครับ
คือเพลงพื้นบ้านเนี่ยผิดไม่เป็นไร ผิดก็เป็นมุกตลก ลืมได้ไหม
ลืมได้
ลืมได้ แล้วด้นได้ไหม
ได้
ได้ก็คือแก้ปัญหาที่ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบใช่ปะ
ครับ
เออนั่นแหละเนี่ยคือหัวใจเพลงพื้นบ้านก็คือสด
ครับ
ความสดนะก็คือว่าเราคิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เราก็ร้องเดี๋ยวนี้ การคิดของเราอาจจะคิดจากคำเก่าที่ครูเราสอน หรือคิดจากที่เราแต่งใหม่นะตอนนี้เลยก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะแต่งได้สดๆนะลูก
ครับ ครับ
ต้องแต่งในกระดาษก่อน เดี๋ยวแม่สอนเอาไหม
เอาครับ
การสร้างสรรค์รูปแบบจังหวะและทำนองด้วยเครื่องดนตรี เราสามารถสร้างสรรค์จังหวะและทำนองเพลงใหม่ได้ด้วยเครื่องดนตรี เช่น เพลงที่มีจังหวะช้า เราสามารถเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นด้วยการเล่นเครื่องดนตรีที่มีจังหวะเร็วขึ้น การคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ทางดนตรีนั้นนะคะ โดยการนำรูปแบบเก่ามาดัดแปลงให้แตกต่างไปจากของเดิม หรืออาจจะนำมาผสมผสานกับรูปแบบใหม่ เช่น การนำเครื่องดนตรีไทยนะคะ มาบรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีสากล นำเพลงที่มีจังหวะเดิมมาเปลี่ยนเป็นจังหวะใหม่นั่นเองค่ะ วิธีการสร้างสรรค์ดนตรีนะคะ ข้อ 1 การประดิษฐ์ท่าทางประกอบจังหวะของดนตรีและเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลง 2. การดัดแปลงเนื้อเพลงขึ้นใหม่ 3. การเปลี่ยนจังหวะและทำนองเพลงใหม่ 4. การวาดภาพตามจินตนาการจากการฟังเพลงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการสร้างสรรค์ดนตรีนะคะ โดยการแปลงเนื้อเพลงขึ้นใหม่นะคะ จากการนำเพลงลาวดวงเดือน บทพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมนะคะ พระราชโอรสในรัชกาลที่ 5 โดยเป็นเพลงไทยเดิมอัตราจังหวะ2ชั้นที่มีความไพเราะนะคะ แฝงด้วยความหมายในบทพระนิพนธ์ มาสร้างสรรค์รูปแบบขึ้น โดยประยุกต์เนื้อร้องและท่วงทำนองใหม่ โดยสมาคมสเปเชียลโอลิมปิกไทย ซึ่งมีการประดิษฐ์ท่าทางประกอบจังหวะของดนตรี และการเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลง ประกอบภาพวิดีทัศน์ รวมถึงแต่งเนื้อเพลงขึ้นใหม่ มีการดัดแปลงจังหวะ ทำนองเพลง และนำเครื่องดนตรีสากลมาร่วมบรรเลงกับเครื่องดนตรีไทย ทำให้เกิดเป็นการสร้างสรรค์ดนตรีขึ้นในรูปแบบที่สร้างสรรค์ ทำให้เกิดชิ้นงานขึ้นใหม่ทางดนตรีที่มีคุณค่าและร่วมสมัยมากขึ้นค่ะ
โอ ละนอ ดวงเดือน เอ๋ย จะแหว่งหรือว่า เจ้า ก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรม วับแวมแสงเย็น เป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือน เจ้าก็เป็นเดือน ดวงเดิม
ทุกคืนที่มองพระจันทร์ฉันจะได้กำลังใจ พระจันทร์ไม่เคยไปไหนยังอยู่คู่เคียงท้องฟ้า
แม้มีเมฆมัวมืดมน ถึงแรมร้างเป็นบางครา ไม่นานก็จะคืนมามาอยู่คู่เคียงเป็นเพื่อนใจ
จันทร์ส่องแสงนำทางเป็นพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกลไม่หลงทาง
จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจแตกต่างกันก็ฝันไปไกลใต้พระจันทร์เหมือนกันทุกคน
โอ้ ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่า เจ้าก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรมวับแวมแสงเย็นเป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือนเจ้าก็เป็นเดือนดวงดาว จันทร์ส่องแสงนำทางเป็นพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกลไม่หลงทาง
จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจแตกต่างกันก็ฝันไปไกลใต้พระจันทร์เหมือนกันทุกคน
โอ้และนอ ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่าวเจ้าก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรมวับแวมแสงเย็นเป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือนเจ้าก็เป็นเดือนดวงเดือน
และต่อมานะคะก็จะเป็นรูปแบบการสร้างสรรค์อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ คือการวาดภาพตามจินตนาการจากการฟังเพลงนะคะ โดยครูหยิบยกเพลงเขมรไทรโยคนะคะ ซึ่งเป็นเพลงไทยเดิมนะคะ ประเภทเพลงเถาที่ได้รับการยอมรับว่ามีความไพเราะ เป็นพระนิพนธ์โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2431 ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสน้ำตกไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ได้ทรงนิพนธ์เพลงนี้ขึ้น โดยอาศัยเค้าเพลงของเขมรกล่อมลูก2ชั้นนะคะ มานิพนธ์ใหม่ในอัตราจังหวะ3ชั้น บทร้องประกอบบรรยายทำให้ผู้ฟังรำลึกถึงความงามของน้ำตกนะคะ หมู่มวลธรรมชาติพฤกษา หมู่ปลาแหวกว่ายในสายธาร เสียงนกนานาพันธุ์ แล้วก็ความงดงามของธรรมชาติค่ะ แล้วประทานนามว่าเขมรไทรโยค ถวายแด่พระพุทธเจ้าหลวง เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการเสด็จประพาสในครั้งนั้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันนะคะ
น้ำใส ไหลจนดู เอ่ยหมู่ มัสยา ที่เรา ลาย ว่าย มา เอ่ยก็ เห็นชม เอ่ยน้องเอ่ย เจ้า ก็ ไม่เคยเห็น ยินปักษาสองเสียง เอ่ยเพียง ประโคม เอ่ เมื่อยามเย็นพยับพยมเอ่ยร้องเรียกรัง เสียงนกยูงทอง มันร้องโด่งดัง หู เราฟัง มันร้องดัง กระโต้งหง มันดังกอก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 กระโต้งหง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากคลิปวิดีโอตัวอย่างที่คุณครูนำให้นักเรียนได้ชมทั้ง2คลิปเลยนะคะนั่นคือการสร้างสรรค์นะคะรูปแบบของดนตรีนะคะการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆทางดนตรีนะคะเป็นการพัฒนาการทางดนตรีในรูปแบบใหม่ๆทำให้เราได้ฝึกคิดนะคะนำจินตนาการและนำความสามารถด้านต่างๆมาผสมผสานกับความสามารถทางด้านดนตรีนะคะก่อให้เกิดเป็นผลงานการสร้างสรรค์ทางดนตรีชิ้นใหม่ขึ้นมาค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะครูขอฝากให้นักเรียนนะคะดูแลรักษาสุขภาพนะคะและตั้งใจทำงานนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ครูจ๋าลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ